สวัสดีครับผมนายณัฐพงษ์ส่งเสริฐผมจะมานำเสนอบทวิทยุกระจายเสียง และการแพร่ภาพนะครับ ทำมาเป็น Mind Mapping มาครับ การกระจายเสียงนะครับก็จะคือการออกเสียงทางวิทยุหรือ การกระจายเสียง ทางอากาศนะครับส่วนการแพร่ภาพก็คือ การออกอากาศทางวิทยุโทรทัศน์หรือมีการ เสียงและ ภาษานะครับ วิทยุโทรทัศน์วิทยุคือเป็นสื่อมวลชนประเภทหนึ่งหมายถึงการเคลื่อนที่ของแม่เหล็กไฟฟ้าหรือคลื่นวิทยุส่งข้อมูลนะครับ ส่วนวิทยุ โทรทัศน์นะครับเป็นสื่อมวลชนอีกประเภทหนึ่งหมายถึงการส่งสัญญาณไฟฟ้า ในรูปภาพและเสียงพร้อมนะครับ วิทยุกระจายเสียง หรือวิทยุโทรทัศน์แบบปฏิสัมพันธ์นะครับ เป็นโอกาสที่ให้ผู้รับข้อมูล กลับมายังผู้ส่งไม่ว่าจะเป็นการถามกลับหรือตอบกลับนะครับ ส่วนกระจายเสียงผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับคือการนำเสนอเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์เข้ามาผสมผสานในข้อมูลนะครับ ลักษณะวิทยุกระจายเสียงครับ ก็จะแบ่งออกเป็นลักษณะเฉพาะนะครับของผู้ส่งสาร ต้องเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ผู้รับสารนะครับ ธรรมชาติของวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์นะครับคือขั้นตอนการวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์คือผู้สื่อสารสารช่องทางสื่อสารและผู้รับฟังนะครับ ส่วนวิทยุโทรทัศน์นะครับก็คือเป็นภาษาเนื้อหาลีลา ผู้ฟังผู้ชม รู้สึกเหมือนกับว่ากำลังสื่อสารกับเขาโดยตรงนะ ความสำคัญของวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ ความสำคัญให้ข่าวแลกเปลี่ยนข่าวของแต่ละบุคคลหรือสิ่งรอบตัวการถ่ายทอดของข่าวสารในรูปแบบการวิเคราะห์นะครับ ความสำคัญในการให้ความรู้คือการให้เผยแพร่ ผ่านสื่อมวลชนถือเป็นความจำเพื่อให้เกิดความเจริญงอกงามในตัวบุคคลนะ ความสำคัญในการบันเทิงนะครับ ในชีวิตประจำวันและความบันเทิงเป็นสัดส่วนในการนำเสนอ อยู่ในทุกสาระรายการที่เรียกว่าสาระบันเทิง ความสำคัญของวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ในฐานะเป็นสื่อพัฒนาประเทศ เนื่องจากวิทยุกระจายเสียงเป็นสื่อสารได้รวดเร็วและอย่างกว้างขวางไกล ว่าสื่ออื่นประชาชนไม่จำเป็นต้องทักษะพิเศษสามารถเข้าใจได้จึงเหมาะเพื่อใช้พัฒนาในการศึกษา ความสำคัญของวิทยุกระจายเสียงในฐานะเป็นเครื่องมือการสื่อสารของโลกนะครับ คือเป็นเครื่องมือในการส่งข่าวสารให้รูปแบบในรูปแบบของข่าวรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้รูปแบบความบันเทิงไม่ว่าจะเกิดขึ้นในจุดใดของโลกก็ตามนะครับ ผมขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ